เต๋าทีวีพูลเปิดแชทส่วนตัว ณวัฒน์โอดอาการทรมานมาก อีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงที่ป่วยติดเชื้อโควิด-19 อย่างณวัฒน์อิสรไกรศีลที่ป่วยโควิด-19 สายพันธุ์เดลต้าที่วันนี้ 13 กรกฎาคม 64 มีการอัปเดตแล้วว่าให้ออกซิเจนความดันสูง 24 ชั่วโมง เข้าสู่วันที่ 8 ห้ามขยับจากเตียง เชื้อเป็นเดลต้าที่แรงมาก ใช้ยาต้านแบบฉีดตัวใหม่ฉีดวันละ 2 ชั่วโมงทางเส้นต่อเนื่องทุกวันในกรณีผู้ป่วยหนัก ICU และควบคู่กับฉีดยาหน้าท้องให้เลือดไหลเวียนเพราะร่างกายต้องนิ่งและอีกหลายวิธีทางการแพทย์ยังอยู่ระหว่างทางการต่อสู้ครับพร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจโดยล่าสุดวันนี้เต๋าทีวีพูลเปิดแชทที่พูดคุยกับณวัฒน์ที่ส่งมาบอกว่ายังอยู่ในห้องออกซิเจนแรงดัน 24 ชั่วโมงห้ามขยับผ่านมา 8 วันทรมานมากแต่ไม่หมดหวังทุกอย่างใช้ยาเข้าเส้นหมดพร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าล่าสุดณวัฒน์โอดทรมานมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ